สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้มาครับจะมาตามล่า 3 โค้งครับ 3 โค้ง Blilz Curler ครับ ID รองผมได้ 100 ทองซอนฮึงมินไปแล้วครับนี่ ID นี้ก็คือ 1,000 ทองยังไม่ได้เลยนะครับโคตรเกลือ มาครับมันต้องมีใน ID ครับไปเล่นซอนมาแล้วโอ้โหโคตรโหดครับ Blilz Curler มาเราจะมีปั่นโค้งๆกัน 900 ทองครั้งแรกขอผู้โอ้โห ไม่ใช่ว่ะสแตนเชียร์สีเขียวครับ อันนี้น่าจะเป็นการไฮไลท์นะครับถ้าจะเป็นขอบสีเขียวแบบนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าใครนะแต่ผมไม่อยากได้ครับไม่มีตัวเก่งเท่าไหร่นะครับแพ็คนี้ มาโอ้โหฟิลโฟเดนนี่นักเตะแมนซิตี้ครับเจ้าของนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี ปีล่าสุดโอเค ไปครับไปต่อครับ มา อีก900ทองขอ cancel 3ทีไปครับ มาเถอะโอ้ยแบบนี้ข่าวจัวครับ <laughs> อันนี้ก็คือจะเป็นทองโปรโมชั่นนะครับส่วนมากพอทองโปรโมชั่นก็จะไม่ได้อะไรนะครับ ก็ยังดีก็ได้การ์ดไฮไลท์มา1ตัว ทองโปรโมชั่นโคตรจะเกลือนะครับสำหรับผมนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกับ ID ผมมากนักหนานะครับกับทองโปรโมชั่น ไปครับ ครั้งที่3ครับ900ทองอย่าเปิดปิดแพ็คก็พอครับมาครับมันจะมี Blilz Curler ของ AFC แชมเปี้ยนลีกใช่ไหมไม่รู้เฮ้ยไอสัตว์ กูลิเบอรี่มายังไงวะ <laughs> โอ้โห ไปเปิดแพ็ค AFC แชมเปี้ยนลีกเฉยดูครับพี่น้อง <laughs> ไปลบทิ้งเลยไอสัตว์900ทองเสียไปฟรีๆโอ้โห อะไรวะ โคตรจะเบอร์ เสียดายทองมากเลยครับ900ทองนะเมื่อกี้ ไปเปิดแพ็ค AFC แชมเปี้ยนลีกเฉยเลยนะครับ อะไรวะ ดูโอ้ ยังเหลือเท่าเดิม ไปสู่ reset ครับ อีก500ทองขอกดไปทีละ100ก็พอ แพ็คนี้ผมอยากได้ซอนตัวเดียวนะครับ ถ้าได้ซอนก็คือจบเลย เพราะว่ามันใช้2เท้าได้ดีนะเป็น very high แล้วก็ Work for Music จะเป็นregularly นะครับโคตรดีนะครับซอนผมไปเล่นใน ID ที่เป็น ID รองผมนะโคตรโหดครับ100ทองแตกแต่ ID นี้ดูครับโคตรเกลือ <laughs> สงสัยมันเอาคืนครับพี่น้อง <laughs> มาอีก300ทอง ขอเถอะมาทำไมมันเหมือน ID รองวะอันนี้เป็น ID หลักที่ผมจะชอบเล่นนะครับแต่ที่จริงผมก็จะเป็นคนเล่นหลาย ID ใครก็ไม่รู้ครับเอดิเนโชครับ ตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อีก200ทองถ้าไม่ได้แบบไม่ได้ก็คือจะเติมเพิ่มครับ <laughs> เสียตังค์อยู่แล้วครับพี่น้อง ไม่ได้เติมร้านด้วยนะเติม ในตัวเกมด้วยนะครับโอ้โห มา อีก100ทองสุดท้ายขอเถิดพี่โค มันจะไม่ได้เติมขอซอนฮึงมินครับก็คือจบเลยครับมา100ทองครับไป100ทองสุดท้ายแห่งความหวังโอ้ยข่าวจั่ว สงสัยต้องไปเติมเพิ่มครับพี่น้อง ใครไม่รู้ครับไปอย่างน้อยก็ได้3ดาวครับ <laughs> โอ้หัวจะปวด ไปครับขอเวลาไปต่อไปเติมครับไม่ใช่ไปต่อครับ นี่ยังอยู่ครบครับสามทหารเสือไปเติมเพิ่ม เติมเท่านั้นที่จะครองโลกที่เราจะได้ Blilz Curler มาครับ ไปเถอะพี่น้อง879บาท 3,200 ทอง สงสัยต้องเสียตังค์อีกแล้วครับ มา ขอเถอะอย่าเปิดผิดแพ็คก็พอเมื่อกี้ไปแล้ว1ดอกอย่ามีรอบที่2เลยไปครับ115ตัว ก็สแตนเชียร์สีเขียวครับผมไม่อยากได้การ์ดไฮไลท์ครับดีบัลล่าโอ้ มาทำไมวะไม่มีประโยชน์ ไม่ชอบเลยไปครับ มาอีก105ตัวครับ มาโอ้โหเหมือนเดิมครับถ้ามันได้ก็คือจะมีพุแสงพุขึ้นนะครับแล้วก็พาสปอตไลท์จะเป็นสีลุ้งสีต่างๆอันนี้ก็คือ3ดาวทั้งหมดเลยครับ <laughs> ไปครับ อีก95ตัวปลอบใจตัวเองยังอยู่ครบ Blilz Curler ครับไม่มีใครมาให้จารย์ต้องเป็นอุบายเลยใน ID หลักนะครับส่วน ID รองทำไมมันร้อยแทงร้อยแทง <laughs> ร้อยทองแตกไม่ใช่แทงจะไปแทงอะไร <laughs> อันนี้ก็ข่าวจั่วเหมือนเดิมครับ แต่ก็มาปลอบใจครับสีเขียวสแตนเชียสีเขียวครับพี่น้อง โอ้โห มา85ตัว เร็วเหมือนโกหก อีก560ทองยังอยู่ครบไปขอ100ทองก็แล้วกัน มาครับ เอ้ยโอ้โหไม่ใช่แล้วครับ แสงหลอกโคตรเกลียดเลยแสงแบบนี้ คุกคู ใครก็ไม่รู้ครับจากสโมสรเบนฟิก้าครับแต่ได้ยินว่าโคตรเก่งนะ ไม่รู้ว่าเก่งจริงไหมในตัวจริงนะครับแต่ในเกมมันโคตรกาก ไปอีก400ทองขอแสงโอ้โหยัง ไม่มาอีก ใครไม่รู้ครับไม่รู้จักลบทิ้งอย่างน้อยก็ได้การ์ดอัพนะครับแล้วก็เหรียญ GP <laughs> ปลอบใจตัวเองไป1ดอก ไปครับอีก300ทอง โอ้โห อีกแล้วครับพี่น้องคิมเพเบอร์ นี่นักเตะปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ยังอีกยังไม่มาอีก ไปครับอีก200ทองสุดท้ายก่อนที่จะเติมอีกครับ โอ้ไม่มาอีก ไปโดเนโตนี่เพชรในตมที่สามารถใช้ได้จริงนะครับตัวนี้ ID ผมก็อีก ID หนึ่งผมก็จะทำ full เพชรในตมเล่นนะครับ กินไป ร้อยทองสุดท้ายก่อนที่จะเติมไม่ได้ก็เติมครับโอ้เติมจริงๆว่ะ <laughs> ใครวะใครตา ไม่รู้ครับไม่รู้จักมัน ไปพี่น้องเติมต่อครับเติมเท่านั้นที่จะได้ Blilz Curler 3ตัว ไป มาครับ เสียตังค์ไปแล้วอีกแล้ว879 บาทครับ อีก 3,200 ทอง เพิ่มจากของเก่าเป็น 3,300 ทองครับ มาอย่าเปิดผิดแพ็คก็พอมา Blilz Curler ยังอยู่ครบเลย3ตัว อีก80ตัวครับยังไม่มาเลยครับพี่น้อง มา อย่านะโอเค แพ็คนี้ครับ900ทองครับ โอ้โหขาวจัว มีคาถาหรือเปล่าเฮ้ย การไฮไลท์ว่ะแต่ไม่อยากได้ว่ะ ไม่มีแสงสีเขียวด้วยนะครับตัวนี้กอนซอเลส ไม่รู้เก่งหรือเปล่าเก็บไว้ก่อน เผื่อไปเผื่อมันเก่งนะครับ มา อีกเท่าไหร่เนี่ย อีก70ตัว ไปครับ70ตัวครับ ยังไม่มาสักตัวครับ เกือบจะหมื่นทองแล้วเนี่ยอย่าเปิดพีแพ็คก็พอไป มาครับซอนเฮืองมินจะมาหรือเปล่า เฮ้ยมานี่มาทำไมวะ ไอสัตว์มานี่มันอยู่แพ็ค AFC หรือเปล่าวะ โอ้เอ้ยเอ้ยจริงว่ะเปิดผิดแพ็คไอสัตว์ ดูครับพี่น้องอีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่านตอนนี้ผมเปิดเวลา4 ทุ่มครับ AFC Champions League ทั้งเซตเลยนะครับดูพี่น้อง ลบทิ้งแม่งเลยสัตว์เปิดผิดแพ็ค2ครั้งแล้วเสียไป 1,800 ทองกับแพ็ค AFC Champions League เลยนะครับ ดูอะไรจะขนาดนั้น โอ้โห แทนที่จะได้ Blilz Curler เสียไป 1,800 ทอง มาอีก70ตัวครับเสียงหวยแล้วครับ ไม่มาครับพี่น้อง อีวานโทนี่โอ้เปิดผิดแพ็คโคตรเซ็งเลยว่ะ อีก600ทองครับพี่น้อง <laughs> ท่านผู้ชมทำบ้างครับดูสงสารไหม ตอนนี้เหมือนจะรู้ว่าผมได้ซอน100ทองจาก ID หนึ่งแล้วนะตอนนี้เริ่มเกลือเลยนะครับ อีก500ทองพี่น้องจะหมื่นทองแล้วโอ้โหหมื่นทองแล้วอีก59ตัวไม่สงสารผมหรือเปล่าหรือไง ใครไม่รู้ครับเส้นสาย อ่านไม่ถูกหรอกอ่านไปเฉยนะครับ <laughs> ผมไม่รู้จักด้วย มา Blilz Curler อีก400ทอง จะมาหรือเปล่าขอซอน ขอซอนอะไรครับไม่มาสักตัว ไปลบทิ้งลบทิ้งไป ลบทิ้งไปครับอย่างน้อยก็มีเหรียญ GP ไปโอน skill นะ ไปพี่น้อง100ทอง โอ้อีกแล้วครับ ไปคาบาร่าครับตัวนี้ก็เพชรในตมเขาใช้ได้นะครับเพชรในตมดีนะครับตัวนี้ กลางรับ DMF สายโหด อีก200ทอง อีก56ตัวโอ้โหจะหมื่นทองแล้วครับ ยังไม่ได้ครับผมจะกด skip ไปโอ้ด็อกเตอร์รัชฟาด มาทำไมวะ ตำนานครับตำนาน102ครับ <laughs> ไป100ทองสุดท้ายมาเถอะโอ้โห แม็กกินครับ อะไรจะกินก็แล้วแต่ครับ ผมจะได้ Blilz Curler ครับตอนนี้ไม่มาสักตัวครับ ดูผลงานครับอีก54ตัวครับดูผลงานข้างในครับ Blilz Curler ยังอยู่ครบครับพี่น้องอีก54ตัวครับก็จะหมื่นทองแล้วนะ ไปเติมเพิ่ม879บาทครับ 3,200 ทอง มา ขอเถอะซอนฮึงมินหรือตัวใดตัวหนึ่งก็ได้มาไม่เน้นซอนแล้วนะครับเสียงหน่อยแล้วครับเสียตังค์ครับตอนนี้ แล้วก็ไปเปิดผิดแพ็คอีกนะ อะไรของมันวะไป อีก54ตัวต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วหรือเปล่านี่ ต้องมาแล้วหรือเปล่าต้องแบบนี้ครับต้องแบบนี้ขอซอนฮึงมินครับไปลีกอังกฤษก่อนเลยครับ ลีกอังกฤษก่อนเลยพี่น้องลีกอังกฤษจ้ามาเสื้อสีขาวโอ้โห เสื้อสีแดงมา โมเมซาลาก็ดีผมเป็นเด็กหงนะแต่ผมไม่อยากได้ซาร่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันใช้สองเท้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังดีที่ได้ นักเตะในดวงใจครับโมเมซาลา นักเตะหงก็ได้เด็กหงนี่แหละครับ <laughs> เด็กไม่ใช่เด็กหงก็ต้องได้เด็กเตะหงดิพูดอะไรขนาดได้ไฮไลท์มาตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับยินดีต้อนรับโมเมซาลาสู่ไอดีจะต้องเป็นบายครับแต่ผมไม่อยากได้ครับผมจะได้ซอนเฮืองเมียน อีก44ตัวครับพี่น้อง มา ดูอีก44ตัวเหลือเกมซ่ากับซอนเฮืองมินครับ มา ไปครับ จะเปิดปีแพ็คครับอีก44ตัวขอ900ทองเลยนะ ไป ขอมาติดกันครับพี่น้องมาครับพูอีกแล้วครับพูอีกแล้วครับโอ้มาจ้า มาจ้าบทจะมามันจะมาติดกันแบบนี้ <laughs> ขออีซอนเฮืองมินครับแน่นอนครับเพราะว่ามันไปลีกอังกฤษครับ Welcome to ซอนเฮืองมินสู่ ไอดีจนต้องเป็นโมบายเนี่ยเป็นนักเตะที่ใช้สองเท้าได้ดีมากๆนะครับในแพ็คนี้บอกเลยว่ายิงทั้งซ้ายขวาค่าพลังโคตรเด็ดนะครับผมไปเล่นในไอดีลองแม่งปั่นโคตรดีครับยิงแรงด้วย แล้วก็จบสกอร์คมนะครับเล่นหน้า104เลยนะตัวนี้ มาครับ สิ่งที่ต้องการคือซอนฮึงมินครับ จบครับจบแล้ว นี่จบแล้วเหลือคิวซ่าครับ ได้หมดซาร่า ได้หมดซาร่านะครับแล้วก็ซอนฮึงมินครับเหลือ34ตัว เอาแบบนี้ก็แล้วกันครับ ถ้าใครอยากให้ผมเปิดเคซ่านะครับ ในคลิปหน้าก็คือให้กด1มา แต่ถ้าใครไม่อยากให้ผมเปิดอีกแล้วก็ไม่ต้องกดอะไรครับโอเคนะครับ ถ้าอยากดูความเกลืออีกก็สามารถกด1มา ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องกดอะไรครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆได้ตัวไหนกันบ้างก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นอุบายด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ